ก็สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยลาวทุกท่าน มื้อนี้แอดสิพามาเบิ่งหวยลาว แนวทางหวยลาววันที่ยี่สิบสองมิถุนา ซึ่งงวดที่แล้ว กะเข้าพี่น้องสายรูดสายเจาะ หวยลาวงวดวันที่ยี่สิบ หวยลาวงวดวันที่ยี่สิบ อืมกะเข้าพี่น้องเพราะว่า อ่าผลหวยลาวออก หวยลาวออก สาม ห้า สี่แปดพี่น้อง หวยลาวออกตัวเก่า งวดที่แล้วออกบนงวดนี้ออกล่าง ก็เข้าสามหาพี่น้อง อืมสามหา แต่ว่าเป็นตัวรองเป็นตัวกันที่แอดในกันไว้ เป็นตัวกันพี่น้องอืมสามหา หาสามสายรูดหา ก็ถือว่าเข้าพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้เฮามาเบิ่ง แนวทางหวยลาวงวดวันที่ยี่สิบสองพี่น้อง ชุดเจาะสายวิ่งสายรูด อืมชุดเจาะก็จะได้ อ่า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้าพี่น้อง สามศูนย์สามหนึ่งสามแปดสามเก้า สายรูดสายวิ่งพี่น้อง อืม สาม นี่คือแนวทางหวยลาว วันที่ยี่สิบสองพี่น้องถ้าชอบ ก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็ เป็นแค่แนวทาง ก็โชคโชคมันมันสู่คู่สู่คนครับ